กว่าได้ 30 คาถา อันพระตถาคตเตสนา ในสักกะปะปะปาริเฉท อันจาด้วยพญาเวสสันตระเอาปอนแปดประก๋าน ในสำนักพญาอินตา ปู๋จาด้วยใจ๋ใสศรัทธายินดีดังอั้น ปุคคละผู้นั้นเกิดมาในจาติอันใด ย่อมได้ลาภสักการะมากนัก ย่อมสมฤทธี บรมวลด้วยสัมปัตติเป๋นตี้ฮักจ๋ำเริญใจ๋แก่คนตังหลายในโลกตังมวลเตี้ยงนัก เป๋นตี้ปู๋จาแก่หมู่คนและเตวดาตังหลาย จักกาต๋ามกิจกรรมเยื่องใดก็ย่อมสมฤทธีบรมวล กาก๋านอันวุฒิสวัสดีก็จักเกิดมีจุอันแล พญาอินตา ก็เตียนย่อมหื้อปอนปวรแก่คนตังหลายฝูงนั้น ก็ได้เสวยสัมปัตติสุขตังมวล ในตี้ตนเกิดนั้นเตี้ยงตุ๊กเมื่อแล อันนึ่งย่อมประกอบด้วยข้าวของและข้าวน้ำโภชนะอาหาร เสนาสนะตี้นอนด้วยง่าย บ่ได้ขงขวายด้วยตนสักคาบแล เกิดมามีเตจาอานุภาวะมากนัก เป๋นดังพระอาทิตย์อันมีรัศมีรุ่งเรืองงามแผ่ไปในทิศตังมวลก็ด้วยเตจะพละอันได้ปู๋จากั๋นสักกะวันนั้นแล มหาราชา จายาวุติกาถาโย จะปานา นากามหาราชัง ลัมปิตวา เย ปุนติปันนะสาลาเย นารา คนตังหลายฝูงใดได้ปู๋จา มหาราชปะปะปาริเฉท อันประดับด้วยคาถา 69 คาถา ด้วยใจ๋ใสยินดีดังอั้น ปุคคละผู้นั้นเกิดมาเตียนย่อมได้ยังเข้าของสัมปติเงินคำ เครื่องประดับและเครื่องบริโภคตังมวล อยู่ในตี้ใดก็เป๋นตี้ฮักจ๋ำเริญใจ๋แก่คนตังหลาย เตียนย่อมได้อยู่สมักกาพร้อมเพียงกันกับด้วยหมู่ญาติเผ่าพันธุ์วงศาแห่งตน ในที่เกิดนั้นแลคนตั้งหลายฝูงนั้นย่อมได้เข้าของและร้อยคือว่าข้าใจร้อยข้ายิงร้อยมาร้อยนาง ตั้งหลายอันผาดับโดยเครื่องพระนิมอาภรณ์ก็ได้ร้อยคนแม่งัวนม ตั้งหลายก็ร้อยตัวเตียนย่อมสนุกยินดีด้วยเสียงดุริยนต์ดนที ตั้งหลายอันมีองค์กาเจ็ดจำพวกมีต้นว่าคนขับคนฟ้อนกวนละเมาเอาใจจู้เมื่อย่อมได้เป็น เต้าพญามีจตุลังกาปลาเสนาสีจำพวกแวดล้อมเป็นปริวาร ในภาวะจาติอันได้เกิดมานั้นก็ด้วยอานิสงส์แห่งบุญอันได้ปูจา ยังการมหาราชปปาลิเชตนั้นแล ชาคติยาปะปังลำพิตวาปูเชนติมานุสานาลาคนตั้งหลาย ฝูงได้ปูจาด้วยใจใส่ศรัทธายังชาคติยาปะปะปาลิเชตอันประดับโดยคาถา ตั้งหลายว่าได้36คาถาดังอันคนตั้งหลายฝูงนั้นเกิดมาในจาติอันใด ย่อมภาษาจากข้าศึกศัตรูและได้เสวยเข้าของสามปฏิเครื่องบริโภคด้วย ส่วนสาดีในที่ตนเกิดมานั้นจูจาติคนฝูงนั้นไป ในที่ใดคือชนบทบ้านน้อยเมืองใหญ่เป็นที่สักการะปูจาได้ปนาการ แต่สามนางคนทั้งหลายในที่นั้นและเว้นจากภัยยาและพ้นจากเวรทั้งหลาย ได้เสวยสุขมากนักด้วยใจตนทุกเมื่อแลก็ด้วยเตจาอานุภาวะบุญกรรมอันได้ปูจา การชาคติปปะปาลิเชตนั้นและนากาลกันตัง ภิกขาถาอัฏฐจตาลิสติโหติเยนาลาคนตั้งหลายฝูงใด ได้ปูจายังการนาครการปาลิเชตอันผาดับด้วยคาถา48ด้วยใจใสศรัทธา ยินดีดังอันคนตั้งหลายฝูงนั้นก็จักได้ไปเกิดเป็นเต้าพญาจุภาวะจาติกำเนิดมี จตุลังกเสนาสี่จำพวกคือว่าเสนาจ้างเสนามาเสนาโลเสนาเตียวดิน แวดล้อมเป็นปริวารลอดตุกกำตุกไปมีหมู่ญาติพ่อแม่ลูกยิงใจเตียนย่อมสมากาพร้อมเพียงกัน ได้เสวยสุขสามปฏิกับด้วยหมู่ญาติกาเตียงตุกเมื่อแล หาพญาที่อนตรายบ่ได้ประกอบด้วยสุขในตนเตียงกาลาตุกเมื่อแล พระการหนึ่งหาฝนแก้วเจ็ดพระการก็ย่อมตกลงเป็นสามปฏิแก่บุญกรรม อันตนได้กาตามฝูงนั้นและหาฝนชนราธาลาเมฆะก็ตกลงมา จำเริญใจจุ่มเย็นเป็นสุขแก่คนทั้งหลายฝูงนั้นและเกิดมามีอายุมั่นยืน มีวันนาสันตารางามยิ่งนักประกอบด้วยกำลังพญาก็มากนักมีตาและหู ก็แจ้งบัวระมวลจิวหาภาษาอันดีมีเสียงม่วนเพราะและประกอบด้วย เขี้ยวฟันทันตะกายะอันงามบัวริสุทธิ์บ่สูงบ่ต่ำนักบ่ผอมนักบ่ปีนักบ่เป็น เปียข้อมตีนมือบ่หักบ่ง่อยบ่มีพยาธิอุปัตถวะกังวล และพังกอบด้วยเขี้ยวฟันทันตะกายะอันงามบัวริสุทธิ์บ่สูงบ่ต่ำนักบ่ผอมนักบ่ปีนักบ่เป็น เปียข้อมตีนมือบ่หักบ่ง่อยบ่มีพยาธิอุปัตถวะกังวลอันตรายบ่ได้สักอันแล คนตั้งหลายฝูงนั้นไปในที่ใดที่หนึ่งก็ดีย่อมเป็นที่เคารพคบยาม หญิงสักการะปูจาและหักษาจำเริญใจแก่คนและเทวดาตั้งหลายในฐานะที่นั้นทุกเมื่อก่อนด้วย พระลาอานิสงส์อันได้ปูจานาครการปริเชษนั้นแล เอวังภะคะวะลัญโยจะปะลังววิเศสังกันตัง ปูชิตังสังสังกเทตวตะโตอุตตริธัมมัง เทเสนโตคาธามหาภะคะวะพระพุทธเจ้าตนมีภาคยาอันงาม กล่าวอานิสังสะภาลาอันได้ปูจากกันตาปริเชตว่ามีภาลวิเศษต่างๆกัน แก่พญาพิมพิสารมหาราชด้วยพระการดังนี้แล้วธัมมังเตเสนโต อันจากเทศนาธรรมมหาเวสสันตรควรเมื่อนายิ่งกว่านั้นเล่าก็ควรกล่าว คาถาว่าดังนี้กันตาปูจาการเยตาจายันโต ดูรามหาราชโกนตาคนตั้งหลายฝูงได้ปูจา การมหาเวสสันตราชตกาด้วยเครื่องปูจามีต้นว่าผาตีบทูปเทียนคันธะของหอม ข้าวตอกดอกไม้ข้าวยาคูข้าวแคนข้าวเปียกข้าวสารด้วยใจใสศรัทธา เจือกรรมภาลาแต่ดังอันคนตั้งหลายฝูงนั้นบ่หอนได้ไปสู่ทุกขติมีต้นว่านาโลกสักขาบกัน จุติตายจากมนุษย์โลกเมืองคนก็ได้เอาตนไปเกิดในสวรรค์กาเทวโลกใน สนุกจมชื่นยินดีด้วยพลาอันตนได้ปูจา นาครกันตานั้นแลกันว่าจุติจากเทวโลกก็ได้ลงมาเกิดในมนุษย์โลกเมืองคน ก็จักได้ไปเกิดในขกุลเต้าพญาและพามนากหบดีเศรษฐี อันสมฤทธิด้วยเขาของสัมปติมากนักก็บ่หอนว่าจักได้ไปเกิดใน ขกุลอันตามยอมตุกกตะทะหมดไล่เข็นใจสักขาบดังนี้ก็ด้วย บุญอนุภาวะอันได้ปูจากกันมหาเวสสันตราชตกะนั่นแล คนตั้งหลายฝูงนั้นเกิดมาย่อมประกอบด้วยองค์ลักษณะอันงามตาบชีวิตเที่ยงสุจตาเกิดมานักมีพญาว่องไว มีกำปากต้านเจียนจาก็ม่วนบ่เป็นที่หักจำเริญใจแก่คนและเทวดาตั้งหลาย แม่นได้เป็นเต้าพญาก็จะประเสริฐยิ่งนักและพหุธัญญาสถา โหนตีคนฝูงนั้นมีข้าวเปียกข้าวสารมากนักมีแก้วแหวนเงินคำเสื้อผ้าเครื่องประดับ วัตถุตั้งมวลกวนบริโภคก็มากนักด้วยอันต้านผู้อื่นหากน้อมมาฮือแก่ตน ด้วยอานุภาวะอันได้ปูจาการมหาเวสสันตราจาตกะนั่นแล แม่นว่าจักปรารถนาเอายังสัมปติวัตถุเข้าของเยื่องใด ก็ดีก็สมฤทธิพนักแลปาลิวัต โช ราชทันโทอามานุเสขีนาปะเกพยาโคนาโคปุคละยิงใจ ทั้งหลายฝูงนั้นก็พ้นจากภัยอันจักตายในที่ใจกาละอันควรตายมากว่าบ่ เสียงอายุก็บ่ตายพ้นจากภัยแต่เต้าพญาอันจักโคมเหงเต็งเต็กด้วยราชทาน บีบเบียนกาตามไล่พ้นจากภัยมีผีเสือผีวิสาจจักกาตามไล่พ้นจากภัย แต่ไฟจักไม่พ้นจากภัยแต่น้ำและเสือคงเสือเหลืองและจ้างราชสี งูปิดจักเคมังกรแมงป่องและจักเคบและจักขาปิดงวนตั้งมวล บ่อาสามัทธจักกะตามไล่ได้ด้วยเตจากุศลบุญอันได้ปูจา การมหาเวสสันตาลานั้นและคนยิ่งใจฝูงนั้นก็จักได้ข้าช่วยใจยิ่งใจ และนางตั้งหลายมีรูปชมนม อุดมมีเครื่องประดับด้วยทวนจูคนก็ด้วยเตจาบุญอันได้ปูจา การมหาเวสสันตาลานั้นแลนะเทวทิกาหนติ สัพเพโลกาปิญาสติสุอาลาอานิปาตานิกันทาปูจาทิทัง ภาลาปุคลา ยิ่งใจตั้งหลายฝูงนั้นเตียนย่อมหาคาศึกศัตรูจักกะตำไล่บ่ได้ย่อมเป็นที่รักแก่คนทั้งหลาย ในโลกตั้งมวลและได้ข้าวน้ำโภชนาอาหารก็ง่ายนาคนตั้งหลายฝูงนั้นบ่หอนได้ ไปสู่อบายตั้งสี่มีนรกเป็นต้นสักขับและย่อมหา โศกทุกข์บ่ได้หาภัยแต่เนื้อกาขนองบ่ได้ย่อมมี ไม้ที่หักยำซึ่งตนตุกเมื่อแลปุกลาฝูงนั้นจากได้สเวยสัมปติแล ตาลงกำลังพญาอายุวันนาลสมีลังสีตนบริสุทธิ์งามยิ่งนักจักมีในที่ตนเกิดมานั้นก็ด้วย อานิสงส์อันได้ปูจากกันมหาเวสสันตาลานั้นแล สัพเพมาตาปิตาส่วนว่าพ่อแม่และพี่น้องพันธาวงศามิสหายทั้งหลายแห่งคน ฝูงนั้นเขาก็ตามแล้วยังตุจริตกรรมอันเป็นบาปด้วยใจการจุติตาย ก็ได้ไปเกิดในอบายตั้งสี่มีต้นว่านรกดังอันก็พ้นจากอบาย ทุกอันนั้นแล้วก็ได้ไปเสวยทิพสัมปติในเทวโลกแล้วก็จักได้มาเกิดใน มนุษย์โลกเมืองคนจักได้เสวยสลีสัมปติสุขย้อนบุญ อานุภาวะแห่งคนทั้งหลายฝูงเป็นญาติได้ปูจา การมหาเวสสันตระนั้นยกยออกหือพ้นจากทุกนั้นจูคนแล ตาสมาหิปันติโตดังอันผู้มีพญาลำเปิง หานอันจักเป็นประโยชนะแก่ตนเปิงกะตามปูจาสังกาลายังมหาเวสสันตรธรรม มาเทศนาหือแล้วในวันหนึ่งวันเดียวด้วยเคารพยามแต่ดังอันก็จักเสวย สุขในเมืองฟ้าอันกว้างขวางมากนักแลยะถาเมตไตโย อนาคาโตอาลิยาเมตไตยาโพธิสัตว์เจ้าลงมาเกิดในจุมปูทีปแล้วได้ ทารัสสัพพัญญูตญาณเป็นพระพุทธเจ้าปล่อยสัตว์ทั้งหลายฮือพ้นจากทุกข์ในวัฏสงสาร ในกาลเมื่อนั้นคนทั้งหลายก่อนจักได้หันพระพุทธเมตไตยาเจ้า แล้วก็จักได้สารดับรับฟังธรรมเทศนา ในสำนักพระพุทธเจ้าเมตไตยาสัมมาสัมพุทธเจ้าตนนั้นแล้วก็จักได้ถึง มรรคผลธรรมอันเป็นอรหันตตนพระเสริฐสองหน้าพระพุทธเจ้าตนนั้นแล้วก็จักได้ถึง มรรคผลอมตะมหานิพพานด้วยทุกใน วัฏสงสารนี้แล นิพพานอันนั้นสุขเกษมมากนักบ่หูเท่าบ่หูตายเป็นปรมัตถสุขมากนักแล คนตั้งหลายฝูงนั้นแม่นบ่ได้ถึงนิพพานในสำนักพระพุทธเจ้าเมตไตยาเจ้าเตื้อยังต้วนเตียวไปมา ในสงสารดังอันก็ยังจักได้ถึงสุขในเมืองฟ้าและเมืองคนใจใจไปลุนก็ได้ถึง นิพพานลวดบ่ได้ไปสู่ทุกขติอาบายสักขาบแล เทศนาปาลิโยสาเนสัตถิกาธรรมเทศนาโสตาปฏิภลาทินิปาปุนิงสุ พหุจนาติในเมื่อแล้วธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าส่วนว่าคนตั้งหลาย อันมากนักมีพระญาพิมพิสารมหาราชาเป็นพระท่านได้ฟังธรรมเทศนา ก็ได้ถึงธรรมวิเศษมีต้นว่าโสตาสกิทากามีอนาคามีอรหันตา พระละตามบุญสมปานแห่งตนอันได้สังกตาที่การปั๊มเป่งมาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแล ธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้านั้นก็เป็นกับด้วยปัญโยจนามาทลามถึงกาลบัดนี้แล ก๋านทำปู๋จานิสังสมาตาขีญา อันกล่าวยังอานิสงส์ปู๋จาก๋าน มหาเวสสันตราจาตกปาริเฉทก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล